เพราะมันคือโลกใบใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นแล้วเราต้องเรียนรู้นะตอนนั้นคือทุกครั้งที่ผมเข้าซีนหรือเข้าฉากอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่แบบว่าโอเคคือถามว่าเราทำการบ้านก่อนไหมเราทำการบ้านมาก่อนเราอ่านบทเราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแต่สุดท้ายแล้วพอเราเข้าซีนเราเข้ามาในฉากแล้ว เราก็ต้องมาพัฒนาในตอนนั้นทันที ตอนช่วงแรกๆครับวันที่ผมมาถ่ายแรกๆผมก็แบบว่า มันต้องแบบว่า ดูและเข้าใจและทำได้ภายในทันทีดูและพัฒนาดูและพัฒนาตลอดมันก็เหมือนมันก็แอบรู้สึกกดดันตัวเองเหมือนกันถึงคนอื่นจะไม่ได้กดดันเรานะแต่ว่าเราก็รู้สึกกดดันตัวเองว่าเราก็ต้องตามผู้พี่เขาให้ทัน เพราะว่ามันคือความรับผิดชอบในภาพใหญ่ นักแสดงคนอื่นเขาก็มากประสบการณ์แล้วก็เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นใหญ่มากแต่ละคน ครับสวัสดีครับ คิวพี ณสิรินะครับรับบทเป็นกรีฑาครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็วุ่นวายเหมือนกันนะแต่ว่าก็สนุกครับผมมันได้ทำงานแล้วก็มีความสุขไปด้วยแต่ว่าก็ต้อง balance เรื่องเรียนนะครับเพราะว่าต้องเตรียมตัวเข้ามหาลัยหลายเรื่องเหมือนต้อง วางแผนเรื่องของตารางเวลาให้ดีขึ้นจัดวางอะไรให้ดีมากขึ้นอะไรที่เป็นเรื่อง ที่ยังไม่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับต้นๆผมก็ค่อยๆปัดไป ก็ค่อยๆเรียงลำดับให้ดีครับ อยากไป พบกับโลกใบใหม่ ที่เราไม่เคย ก้าวเข้าไปอยู่เลย เราเคยแต่แบบ อยู่แบบเหมือนสมมุติเราอยู่ดาวอื่นแล้วกันนะแต่ว่าเรา สมมุติเรา อยู่โลก วงการบันเทิงเป็นดวงจันทร์ เราเหมือนแบบคนที่อยู่บนโลกไปได้มองดวงจันทร์อะแต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนกับเราได้เป็น ลองได้เป็นนักบินอวกาศแล้วกันแล้วก็ได้บินไปดวงจันทร์ไปสำรวจ ไปค้นพบ โลกใหม่ๆอาจจะมีดาวอื่นก็ได้อาจจะไม่ใช่แค่ดวงจันทร์แต่ว่าตอนนี้ก็สำรวจไปทีเล็กน้อยครับผมแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราเรียนรู้อยู่แค่ตรงที่เดิมเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยเราต้อง ออกจากไอ้ตรง comfort zone แล้วก็ออกจากตรงที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยหรือว่าสบายเนี่ยแล้วก็ไปค้นพบ โลกใบใหม่ที่อาจจะเป็น comfort zone ของเราก็ได้ ผมเป็นลูกคนเดียวผมเป็นเด็กแบบร่าเริงนะแล้วก็แบบอะไรอ่ะ ชอบดูการ์ตูนชอบเลียนแบบท่าทางการ์ตูนชอบอะไรที่มันเป็นแนวสาย entertain เรียนด้วยก็เป็นเด็กเรียน แต่เวลาแบบตอนเย็นว่างๆอย่างนี้ก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยครับคุณพ่อคุณแม่ก็ถ้าเกิดอยากให้แบบ สมมุติผมสนใจ ไปร้องเพลงไหมไปเต้นไหมวาดรูปไหมอะไรก็อยากให้ผมได้ลองทำทุกๆอย่างครับผมใช่ก็เหมือนถ้าเกิดสมมุติยังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรจริงๆเนี่ยก็ลองทำให้หมดไปเลย เราจะได้ค่อยๆเรียนรู้ฮะจะได้รู้สึกว่า เราจะได้ไม่ปฏิเสธมันคุณพ่อทำธุรกิจส่วนตัวครับคุณแม่เคย ทำงานอยู่ที่บริษัททรูแต่ว่าเราออกมาดูแลผมครับ ลูกคนเดียวมันใจหนึ่งมีความสุขแต่ใจหนึ่งมันก็เหงานะเพราะว่าบางทีเราเห็น feel คนที่เขามีพี่ชายหรือน้องชายอะไรเงี้ยมันเหมือน เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราอ่ะเป็นลูกคนเดียวมันก็จะแบบแอบเหงานิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราก็มีเพื่อนผมก็เลยมองว่ามันเป็นความสุขคนละแบบ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะเขาบอกแค่ว่าขอให้เป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจในทุกๆสิ่งที่ทำแค่นั้นก็พอครับผมแล้วก็มีความสุขกับชีวิต แค่นั้นเลยฮะเขาไม่ได้แบบต้องมา fix ว่าต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นขนาดนั้นไม่ได้ fix ผมมีอาชีพหนึ่งที่อยากเป็นก็คือนักบินนี่แหละ10 ปีตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาล3แต่พอมาถึงตอนช่วงสักม.ต้นอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า มันก็มีอาชีพ ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆทำให้เราสนใจ แต่เราก็ยังสนใจนักบินอยู่นะแต่เป็นแค่เหมือนเป็น option อื่นแต่ option ที่ขึ้นมาก็อาจจะเป็นพวกวิศวะเคยมีช่วงหนึ่งเคยคิดว่าอยากเป็น นักแข่งรถ <laughs> ใช่เคยมีช่วงหนึ่งตอนนี้ก็ยังคิดอยู่นะความจริงมีหลากหลายอาชีพมากเพราะว่า มันก็10 ปีที่แล้วแล้ว10 ปีที่ผ่านมามันก็มีอาชีพอะไรเกิดขึ้นเยอะนะ มันทำให้เห็นว่า มันมีหลายๆอาชีพที่น่าสนใจกว่าอันที่เราเคยคิดใจหนึ่งผมอยากให้ความสุขแต่เป็นอาชีพเลยก็ได้ให้ความสุขกับคนหนึ่งให้ความสุขคนสองช่วยเหลือเขา ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจก็ได้ แล้วก็ สามารถช่วยคนกลุ่มนี้ได้จริง มันเป็นเส้นทางที่ผมว่า ไม่คิดจะเข้ามาในชีวิตนะเพราะว่าตอนเด็กๆเราแค่รับรู้แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นคนที่เอาตัวเองเข้ามาในจุดๆนี้แล้วกัน ก่อนที่เราจะมาเจอ Be On Cloud เราก็เจอหลายหลายเจ้าหลายบริษัทอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราไม่มั่นใจสักทีว่ามันคือเส้นทางของเราจริงเหรอ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอ หลาย หลายบริษัทหลายค่ายอยู่เหมือนกัน ติดต่อมาแล้วก็เหมือนสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือใจนึงเราก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เหมือนแบบฮะ มันจะเป็นเส้นทางของเราต่อไปเหรอเรามีความสามารถนั้นจริงๆเหรอที่จะทำในจุดๆนี้เพราะตอนนั้นคือคิดว่าเราแค่เป็นนักเรียน แล้วก็เข้ามหาลัยแล้วก็ทำอาชีพที่เราอยากทำแค่นี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ ผมนับว่าเป็น จุดเริ่มต้นของ คำว่า วงการบันเทิงในใจผมเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกาหลีแต่ว่าถ้าเล่านิดนึงก็คือวันนั้นผมอยู่หน้าโรงเรียนแล้วกัน ก็เป็นวันที่สอบเสร็จ มีคนเดินมาหาผมคนหนึ่งผมรู้เลยว่าเขาไม่ใช่คนไทย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนเกาหลีนะอะไรอย่างนี้แล้วก็มากับเขามากับล่ามคนไทยด้วยคนนึงแล้วเขาก็แบบสนใจหนูนะอะไรอย่างนี้เขาก็พูดตามภาษาเขาใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็ยื่นนามบัตรมาบัตรหนึ่งผมก็ดูผมก็แบบผมก็อ่านก็อ๋อโอเคก็คือเราไม่รู้จักเลยผมก็เลยด้วยความที่เราไม่รู้จักเราถามเพื่อนที่เขารู้ เพื่อนเขาก็บอกว่าอ๋อบริษัทนี้เหรอเฮ้ย เออ คิวพีแกจะลองไปก็ได้นะอะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดดูว่าเราได้เหรอมันคือบริษัทอะไรมันคือบริษัทร้องเต้นก็ตอนนั้นผมก็ถามเพราะว่าอันนี้มันบริษัทของเกาหลีเหรอมันคือค่ายอะไรบอกมึงค่าย SM เลยนะเว้ยก็ผมก็ไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรไงมันเป็นบริษัท ผลิตศิลปินเกาหลีร้องเต้น แล้วเราก็คิดว่า ก็ ทำไงต่อคือตอนนั้นเราเหวอเราไม่มีความรู้อะไรเลยพอผ่านไปช่วงนึงปุ๊บเขาก็บอกว่า ทางฝั่งเกาหลีนะเขาก็บอกว่า งั้นเรามา cast ก่อนก็ได้เล่นๆ อันนี้มันเหมือน ผมไม่เรียกว่าเขาผมพูดไม่ถูกว่าเขาเข้ามาทางไหนนะแต่พอลองไปถามพ่อกับแม่ดูพ่อกับแม่บอกว่าอันเนี้ย คือแมวมองก็อ๋อโอเคอันนี้คือแมวมองเพิ่งรู้คำศัพท์แมวมองวันนั้นเลย ผมก็เลยลองเปิดโอกาส คุณพ่อคุณแม่ช่วงนั้นก็เหมือนน่าจะอินซีรีส์เกาหลีด้วยมั้งก็เลยลองเปิดโอกาสผมก็ไป cast ไปอะไรของเขาแล้วปรากฏว่า เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปก็คือให้ไปฝึกกับ คนไทยนะ7 วัน แต่อันนี้คือเขาบอกว่าห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด ผมก็เลยแบบงงว่าเพราะอะไรระหว่างนั้นก่อนไปฝึกผมก็คุยกับพ่อแม่แม่เดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้งั้นนะคุณพ่อคุณแม่ก็สืบเลยสืบว่าข้อมูลของบริษัทนี้เป็นยังไงทำอะไรบ้างผลงานเป็นยังไง ใจนึงก็แบบ ลองทำอย่างนี้จริงๆเหรอเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ในช่วงสงกรานต์คือแทนที่จะไปเที่ยว7 วันนั้นผมไม่ได้ไปไหนเลยและคือผมก็ไม่ได้บอกใครด้วยคือมีแค่พ่อกับแม่ที่รู้ ทั้ง7 วันนั้นผมก็แบบอยู่ในห้องฝึกมั้งเขาจัดที่แถว น่าจะออกแถวมาบุญครองเนี่ยนะแต่ว่าเขาน่าจะยุบไปแล้วเขาก็เหมือนจัด ห้องฝึกแล้วก็ห้องร้องไว้สำหรับ7 วัน แล้วก็ให้ฝึกเพลงเดียวกัน เพลงเต้นเพลงเดียวกันแต่เพลงร้องไม่เหมือนกัน พอฝึกไปแล้วเขาบอกวันสุดท้ายจะสอบสอบก็คือเหมือน ให้จัดเป็นกลุ่มใจนึงมันก็ตื่นเต้นเพราะแบบเฮ้ยนี่คือเราจะกลายเป็นแบบพวกแนวไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือเราไม่คิดไง พอจนถึงวันสอบมั้งผมก็เอาเท่าที่พ่อกับแม่เคยสอนแล้วกันคือเราตั้งใจเต็มที่ก็พอ หลังจากนั้นยังไงต่อค่อยว่ากันผมก็ตั้งใจเต็มที่ไปปรากฏเขาบอกว่าอ่ะ ก็คือจบแล้วทุกคนแยกย้ายกลับบ้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณสัก1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ เขาจะแจ้งกลับมานะ ปรากฏเขาใช้เวลาแค่3 วันแล้วเขาโทรมาหาผมตอนที่ผมนั่งทำการบ้านอยู่ แล้วบอกเดี๋ยว QP เธอเตรียมของอะไร มีล่ามคนไทยนะครับเดี๋ยวเธอเตรียมของอะไรแล้วเดี๋ยวส่งตั๋วเครื่องบินไปให้นะ ผมแบบ ผมไม่เข้าใจครับแปลว่าอะไรบอกว่าอ๋อเดี๋ยวบินมาที่นี่นะผมก็เลยแบบ ผมก็รีบยื่นมือถือให้คุณพ่อคือใจนึงก็แบบ อันนี้คือ โลก มันคือมันมีอยู่จริงเหรอ
โลกอีกใบหนึ่ง
เพราะเราไม่เคยคิดว่าไอ้คิดว่าทุกอย่างที่ผมเคยคิดว่ามันอยู่ในการ์ตูนอยู่ในหนังอยู่ในเรื่องเล่าอินเทอร์เน็ต มันมีจริงอะ แล้วก็เลยตัดสินใจไปเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้อยู่ประมาณ1เดือนประมาณ1เดือนนะฮะก็ผม ประมาณ4อาทิตย์นะแล้วเขาจะมีสอบอะไรอย่างนี้ด้วย ตอนไปผมก็ ไปกับคุณพ่อคุณแม่เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงอันนี้ใช่พอไปถึงที่นู่นผมก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนประมาณสักคืน2คืนแรกแล้วหลังจากนั้นนะผมก็ไปอยู่หอพักกับเด็กฝึกไทยคนอื่นๆแต่ว่าพอถามกับทาง บริษัทเขาจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ support เรื่องการเรียนนะอันนี้เป็นจุดเลยอ้าว คือเรา ทั้งชีวิตเรา อยู่มากับการเรียนผมทิ้งไม่ได้นะ คือถ้าเกิดจะมาแค่ตรงนี้ตรงเดียวแล้วแบบผมต้องมาทิ้งการเรียนผมคิดว่าผมไม่ไหว ก็เลยทำเรื่องว่าเดี๋ยวงั้น ขอกลับดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนไปผมก็ได้ประสบการณ์ เยอะพอสมควรเลยได้เจอโลกได้เห็นอะไรที่มัน แปลกใหม่ แล้วก็ ไม่คิดว่าแบบ เราต้องมาสัมผัสอะไร feel ประมาณนี้คือทุกวันนี้ก็ยังจำ feeling ได้เลยว่า มันอาจจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้นะพอกลับมาผมคิดว่าโอเคงั้นเราก็ยังไม่ทิ้งร้องกับเต้นแล้วกันพอถึงช่วงนึง ก็อย่างที่ผมบอกครับก็มีเหมือนบริษัทอื่นเข้ามาเรื่อยๆอาจจะเป็นทั้งบริษัททั้งค่ายเพลงทั้งค่ายผลิตซีรีส์อะไรอย่างนี้ จนคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแบบมันใช่จริงเหรอคือเราตัดสินใจนานมากจนกระทั่งมาเจอ Be On Cloud มาเหมือนเป็นแสงสว่างแล้วกันนะแบบตัวสุดท้ายแล้วว่า อันนี้นะจะเอาหรือไม่เอาเหมือนเป็นตัวตัดสินแล้วว่า มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วโอกาสครั้งเดียวก็ได้ว่าQP จะเอาไหม คุณพ่อกับคุณแม่กับผมก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นเราตัดสินใจอยู่ค่ายนี้ก็ได้ก็เป็น โลกใบใหม่เกิดขึ้นอีกใบหนึ่ง แล้วก็ ค่อยๆ พัฒนาแล้วก็ค่อยเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มากลายเป็นตัวละครที่ชื่อกรีธาในเรื่องซิทคอม Jetlag ผมว่าใช้คำว่ายากด้วยเพราะเนื่องจากมันเป็นเรื่องแรกแล้วกัน ในด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นเรื่องแรกมันก็ทำให้เราต้อง คือผมเปิดใจอยู่แล้วแต่วันนี้คือเราต้องเปิดใจให้กว้างกว่าเดิมอีก เพื่อที่จะรับ energy จากคนอื่นด้วยแล้วคือต้องเข้าใจโลกใบนี้ว่ามันมีแบบนี้นะมันอย่างนี้นะ กีตาร์เป็นตัวละครที่มีความคล้ายกับผมอยู่หลายอย่างนะก็แบบเรื่องความมึนความจริงใจของเขาความซื่อสัตย์ของเขานะแต่สิ่งที่กีตาร์เนี่ยผมชอบในตัวกีตาร์นึงคือเขาเป็นคนที่กล้าเสี่ยง แล้วก็กล้าทำอะไรที่ไม่คิดว่าแบบปกติ QP จะไม่ทำสิ่งนี้แต่ว่ากีตาร์ทำ อย่างเช่นกล้าที่จะเสี่ยง รับใช้เจ๊พรเนอะไป ใช่เป็นสายลับไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยคือกีตาร์เป็นคนกล้าเสี่ยงและกล้าทำ ประมาณนี้ผมเป็นสิ่งที่IQP ก็กล้าเสี่ยงนะในบางเรื่องแต่ว่าไม่เสี่ยงเท่ากีตาร์ มันรู้สึกว่ากีตาร์ QP ก็ไม่ได้ต่างกันบ้างนะแต่กีตาร์คงเป็น QP อีกคนที่ โตขึ้นและกำลังจะโตครับ ตอนแรกผมรู้เลยว่าเราแค่ตั้งใจและเราก็แบบ คือ มันจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นมากนะ QP แต่ว่าในวันที่ผมเล่นครั้งแรกกับนักแสดงหลายๆคนนะผมก็คิดว่าเรากีตาร์ไปเล่นเราแค่ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด แล้วก็ มันก็เป็นความยากนะเพราะวันแรกด้วยเราก็ไม่เคยเจอนักแสดงคนอื่นเลยหรือว่าทำงานแนวนี้ร่วมเลยกับเขาเลยผมก็ต้องแบบ สมองเปิดสมองแล้วก็ถอดสมองให้ใสที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำนะ แต่ในเมื่อผมเคยตัดสินใจว่าเราจะเปิดใจตัวเองและก้าวเข้าไปสู่โลกใบใหม่ แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติ ถ้าเกิด QP จะก้าวเข้าไปในโลกใบใหม่แล้ว กีตาร์คนนี้ก็ต้องกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างด้วยก็ต้องกล้าที่จะรับอะไรหลายๆอย่างต้อง เข้าใจบทต้องเหมือนส่งอารมณ์กับพี่ๆนักแสดงหลายคนให้เป็นตอนแรกผม คือเท่าที่ผมเข้าใจมุมมองในการ จัด energy ของผมนะคือแบบผมก็แบบต้อง ใช้ความรู้สึกของใจเราเองเนี่ยในการหา energy ของเขาให้ได้คือผมคิดแค่นั้นแต่ก่อนเข้าซีนคิดเยอะมากนะเอาไงดีเอาไงดีแต่ไม่เป็นไรแต่พอไปหน้าเซตแล้วผมคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจเขา แล้วพอเราพยายามที่จะเข้าใจมันเลยเกิดความเข้าใจถ้าเกิดไม่พยายามผมอาจจะไม่เข้าใจนะแต่พอพยายามแล้วพอถึงจุดที่เอ้ย เราคลิกกันแล้ว มันไหลลื่นเลย เขาก็เข้าใจผมก็เข้าใจเขาแล้วอ๋อโอเคพลังงานประมาณนี้พูดประมาณนี้ อารมณ์ส่งประมาณนี้ มันก็เลยเกิดความสบายใจเกิดขึ้น ว่า แบบ มันไม่มีอะไรเลยเราแค่ต้อง พยายามเปิดใจของเราเอง แค่นั้นครับ ผมคิดว่าแบบ ถ้าเรื่องแบบแสดง อารมณ์ในหลายอารมณ์อะ ก็อาจจะได้นะแต่มันจะมีอยู่สองอารมณ์ที่ผมแสดงไม่ค่อยได้คืออารมณ์กลัว คือมันจะมีอันที่แบบกลัวอะไรอะกลัวนู่นกลัวนี้ซึ่งผมแบบไม่ได้กลัวจริงๆมันไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ
ชีวิตจริงๆเราไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นและคือบางที reaction เราไม่ได้แบบกลัวเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คือผมเป็นกลัวเวลาจะกลัวจะกลัวแบบเงียบๆอันนั้นก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งส่วนอีกอารมณ์นี้ก็คือ กีตาร์เขาก็เหมือน กีตาร์เขาก็เหมือนในเรื่องเนี่ยจะมี ตัวละครอื่น เหมือนจะมารักเขา ซึ่ง ในชีวิตจริงผมก็แบบในชีวิต QP นะ เราก็แบบไม่รู้ว่าไอ้ feel นั้นอะ feeling ของไอ้เวลามีคนมารักเราหรือว่าแบบ แบบการชอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงมันไม่เข้าใจอะมันงงว่าเราต้องทำยังไงจนมันกลายเป็นว่าอ้าวกีตาร์แข็งทื่อเลยผมไม่รู้ทำยังไง ใช่มันเลยแบงนิดนึงครับผมมันก็ปลดล็อกว่าแบบมันประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหปลดล็อกโอ้ปลดล็อกแล้ว 100% ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะมันปลดล็อกแค่แบบว่าอ๋อโอเคน้ำหนักความรู้สึกประมาณนี้โอเคงั้นเราค่อยๆเข้าใจดีกว่า เราอย่าเพิ่งดำดิ่งไปเลยทีเดียว เราค่อยๆเก็บทีละนิดแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ฝากซิทคอมเรื่อง Jetlag ด้วยนะครับผมทุกวันพุธ 22:30 น.ทางช่องวัน 31 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับช่อง True Vision Now แล้วเจอกันนะครับ